นมและผลิตภัณฑ์นม นมและผลิตภัณฑ์นมที่สำคัญ 1. นมพร้อมดื่ม ได้แก่ นมสด นมปรุงแต่ง นมคืนรูป และนมผสมคืนรูป น้ำนมสดคือนมที่รีดจากแม่โค ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งหรือเติมสารวัตถุใดๆ และผ่านการฆ่าเชื้อแบบปาสเตอร์ และการทำไร้เชื้อ สเตอริไลซ์ หรือการทำไร้เชื้อแบบ UHT Sterilize UHT อย่างใดอย่างหนึ่ง น้ำนมที่ปรุงแต่งได้แก่ น้ำนมที่แต่งด้วยสี กลิ่น หรือรสชาติต่างๆ ที่นิยมกันมากมายในประเทศไทย คือรสหวานและรสช็อกโกแลต น้ำนมที่คืนรูป คือน้ำนมที่ใช้ผสมผงกับน้ำให้ได้ส่วนประกอบคล้ายคลึงกับนมสด ส่วนนมผสมคืนรูปได้แก่น้ำนมคืนรูปที่แต่งด้วยรส สี และกลิ่น นม UHT ใช้ระบบ UHT ทำลายบัตรี โดยใช้ความร้อนสูงมากในช่วงเวลาสั้นมาก เพื่อรักษาสีรสและคุณค่าทางอาหารสามารถเก็บรักษาไว้ได้นานหลายเดือน โดยที่ไม่ต้องแช่ช่องเย็น หรือใช้สารกันบูดที่กักเก็บไว้นาน กล่องปราศจากจุลินทรีย์ ซึ่งทำด้วยกระดาษ แผ่นพลาสติก อลูมิเนียมฟอยล์ เป็นต้น ผนึกเข้ากันถึง 7 ชั้น เพื่อป้องกันนมจากสิ่งสกปรก อากาศ และแสงสว่าง 2. ครีม คือส่วนที่เป็นไขมันซึ่งแยกจากนม ใช้สำหรับการบริโภคโดยตรงหรือนำไปทำขนมอบต่างๆ เช่น ขนมเค้ก คุกกี้ และอื่นๆ หรือทำน้ำสลัด ในประเทศไทยมีการผลิตครีมสำหรับตีปั่นหรือวิปปิ้งครีม ซึ่งสามารถเก็บไว้ได้ในตู้เย็นได้นานประมาณ 7 วัน 3. เนยสดเป็นผลิตภัณฑ์นมที่ได้จากส่วนไขมันซึ่งมีความเข้มข้นไม่ต่ำกว่า 80% มีกระบวนการผลิตคล้ายคลึงกับการทำครีม คือมีการปั่นแยกไขมันและฆ่าเชื้อแบบปาสเตอร์ แต่เติมเชื้อจุลินทรีย์ลงไปเพื่อทำให้ครีมเปรี้ยว หรืออาจจะเติมเกลือแล้วนำไปบ่มหรือไม่บ่มก็ได้ ตามแต่ชนิดของเนยสด 4. เนยแข็ง เป็นผลิตภัณฑ์นมที่แยกกลิ่นนม หรือทำให้เป็นก้อนคล้ายเต้าหู้ ด้วยวิธีที่ทำให้โปรตีนของน้ำนม หางนม หรือครีมตกตะกอนโดยใช้น้ำย่อยที่เหมาะสมหรือใช้กรดหรือเชื้อจุลินทรีย์ที่สร้างกรดด้วยการใช้ทั้งสองวิธีรวมกัน เมื่อได้ลิ่มนมแล้วนำไปผ่านกระบวนการต่างๆ เพื่อลดน้ำลง อัดให้เป็นก้อน แล้วบ่มให้สุก โดยใช้การหมักหรือผ่านกระบวนการบางอย่างที่ทำให้เนยแข็งเนื้ออ่อน ไม่มีการบ่มเรียกว่าคอตเทจชีส เนยแข็งบ่มเรียกว่าเชดดาร์ชีส เนยแข็งมีโปรตีนสูง และเป็นอาหารเสริมที่สำคัญ
นมหมักเชื้อจุลินทรีย์มีอยู่หลายชนิด แต่ที่นิยมกันมากคือโยเกิร์ต ซึ่งในยุโรปมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เชื้อจุลินทรีย์ที่เติมลงไปเป็นตัวตั้งต้น ต้องมีการเตรียมเป็นอย่างดี เชื้อจุลินทรีย์นี้เป็นบัคเตรียชื่อสเตรปโทคอคคัส เทอร์โมฟิลัส และแลคโตบาซิลลัส บูลการิคัส กระบวนการนี้ใช้การควบคุมอุณหภูมิที่จุลินทรีย์ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีที่สุด นมหมักเชื้อจุลินทรีย์ที่ขายในท้องตลาดมีทั้งชนิดดื่มและชนิดตักรับประทาน นอกจากนี้ยังมีชนิดที่เพิ่มกลิ่นหรือรสชาติต่างๆอีกด้วย ไอศกรีม เป็นผลิตภัณฑ์นมแช่แข็ง ซึ่งนำส่วนผสมที่ฆ่าเชื้อโรคแล้วไปปั่นในที่เย็นจัดเพื่อให้อากาศเข้าไป ทำให้เกิดรูปร่างข้นหนืดอย่างสม่ำเสมอ และรักษาสภาพดังกล่าวไว้ โดยการแช่แข็งส่วนผสมของไอศกรีมที่แตกต่างกันไป ตามชนิดของไอศกรีมท้องถิ่นและวัตถุดิบที่หาได้ ไอศกรีมนอกจากมีรสชาติที่อร่อยแล้ว ยังมีคุณค่าทางโภชนาการอีกด้วยนะคะ นมข้น นมข้นหวาน และหางนมข้นหวาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคชาวไทยคุ้นเคยมานาน จนมีการตั้งโรงงานผลิตนมข้น และนมข้นหวานหลายแห่งในประเทศ ออกขายทั้งในและต่างประเทศ กระบวนการผลิตนมข้นและนมข้นหวาน เป็นการเก็บรักษาน้ำนมให้มีคุณภาพดี และอยู่ได้นาน โดยการทำให้เข้มข้นด้วยการระเหย